ไปเรียนเชิญพี่ชายนะครับ
ครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ
ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันสักหน่อยหนึ่ง
บุษบานะเมื่อกี้
บุษบาครับ
ตาคมนะ
ตาคมไว้ผมยาวครับ
ใช่ผมยาวเห็นคุณแม่เต้นอยู่ตาเยิ้มเชียร์ไม่ได้ตาคม
ไม่เขาเดินทางมาไกลผมง่วง
อ๋อง่วง
เออ
มีแถมไหมตรงนี้
ฮะ
สักสามงานเพลงเรา
แถมไม่เรียกว่าแถมเหรอ
ใช่ให้คุณแม่หน่อยคุณแม่เขาชอบเต้นน่ะ
อ๋อ ชอบเต้นใช่ไหม
ใช่
มางั้นเอาเลยดีกว่า
งั้นพี่ขออนุญาต
จะต้องขออนุญาตแล้วล่ะ
สาดโอ้ยสาดโอ้ยสาด มันจะน้อยทำหน้างอฉันรู้ไม่ดี ใส่ที่หัวใส่ที่ตัวใส่ที่ขาใส่ที่สากมาเดี๋ยวไปทำเรียก มาเป็นกูไม่กลัวจะรู้จะเครียดก็มาแต่ไม่คุณน้องไม่ต้องรอให้เรียกมันจะมันร้องหาแต่มันจะไปปุ๊บปั๊บร้องอยากจะที่ที่จะเรียกผมทำไมครับ
นั่งรถไฟจะไปโคราชตกจังหวัดถึงราชบุรีตกอีกทีถึงบริษัท รถไฟอะไรจะเบาชัดกระโดดลมพัดไปทั่วเมืองไทย
Love you love you ได้มาซาซาซาแสงสบายใจ
เอาจากไหมเอาที่รับรางวัลเนี่ยขอบคุณครับ
เดินเข้ามาเรียกผมไปที่แปดรอบ
พอมันสะเทือนถึงเดชแน่กระแทกกอกอาเชโดของเธอมันถึงจะเลยกรอบจะจอดไฟแดงจะปิดเลยรอบ
มันสั่งลาเต้ฉันไม่สนใจเพราะว่าออร่าเธอมันไปดับไฟแค่มองข้างมันไม่เหลือจะไปทางไปบอกเลยแต่เคซี่นี่จะพูดจากใจ
มันล้างเลย
ขอบคุณครับ
อ่า จบไปฮะกับ
ผลงานเพลง
สัตว์เอ้ย
ฝากไปด้วยขอบคุณน้องนะฮะที่ช่วยพี่ร้อง
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ผลงานเพลงต่อไปเลยไหมฮะ
ขอบคุณครับผมครับ
วันนี้ใครไม่ได้พกเมียมาดูคอนเสิร์ตขอเสียงดังๆหน่อยเว้ย โอ้โหผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ไม่ เหมือนจะไม่ได้พกผัว
เอาเมียมาเลยละงานเมียไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะกว่ากู
ใครจะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยมาทูลหัวเพราะทำให้ผัวน้ำตา
จะเมาให้กลางจะเมาให้กลางก็เกรงใจ
คุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียก็ลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ย
ปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ
พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะเพื่อคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะเมียไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนายอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนจริง
เมียบนจริงๆก็งงนอน
ขอบคุณครับ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้ว วรำคาญไม่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้า
เข้าไป เมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเมื่อได้อยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยิ่งเองเมียบนยิ่งเองก็ห่วงนอน เฮ้ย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  ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับ
อาจจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
อีกเส้นหนึ่งผลงานเพลงไหมน้องไรอัน
จ้า
เอาใจใส่รถแห่มาดีกว่าครับติดใจรถแห่ครับ
ขอบคุณ
ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวใส่ตูดแล้วไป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 
ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเดินไปไม่ต้องพอ
เพลงรถแห่ข้างเวที
ฉันลืมไปฉันลืมอีก
รถแห่ ก็จะโดนพร้อมกันตะโกนเอฟซีรถแห่ไปที่หัวซะแล้ว
อาการมันเป็นยังไงลำโพงทางซ้ายเด้งมา ตลกทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำไม่สุดไว้พร้อมใจกันโชว์ลีลา
เป็นไทยบ้าน
โจโจโจสามชา
ไม่ต้องเก็บเอาไว้และใส่เต็มมาดีกว่า
เตรียมตัวโจโจโจมันวะ ไปกับพื้นน้ำฟิวโทษได้ไปไปไปสายไปไปไป ไปไปไปสายเอวเอวเอวหัวหัวหัวไหลเอวเอวเอวสายตูดเร็วไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวที จังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่โคตรจะโดนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
เพลงรถแห่ข้างเวที ลองส่งจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่โคตรจะโดนพร้อมกันตะโกน เอฟซี รถแห่
เมื่อกี้ทิ่มตาเลยเหรอ
ตา ตา
มือไม่ได้มอง
วอนคุณแม่น้องไรอันทำปีกแคบๆนิดนึง
เล็กไม่ได้บินไม่ขึ้นคุณอ่ะ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะฮะรวมถึงพี่แดนเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับผม
คนสวยส่งเสียงหน่อยดิ อาการมันเป็นยังไงล่ะโบกับสายเด้งมาคนตลกทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำให้สุดไว้พอใจกันโชว์ลีลาเป็นไทยบ้านจอดจอดจอดสามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ก็ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวจอดจอดจอดมันกว่า จนลงไปกับพื้นผิวโคตรจะไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวใส่ตูดเร็วไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวที จังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
รถแห่ ข้างเวที มองตรงจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วนะโดนติดสาวรถแห่โคตรจะโดนพร้อมกันตะโกนเอฟซีรถแห่ ยืนได้ไม่ได้นะ
โอบไปโอบไปโอบ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับไรอัลและฟองจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ม่วนจอยร่อยแรงกันมากเลยเสียงกรี๊ดดังสุดๆนะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหได้ยินน้องๆร้องเพลงใต้ด้วยพี่ผมไม่เคยได้ยินเลย
จริงเหรอ
อันนี้พิเศษสำหรับที่นี่เลยหรือเปล่า
ใช่ฮะเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยได้ร้องเหมือนกัน
พิเศษ ใช่
ครับที่นี่พิเศษให้กับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คน
พิเศษให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นครศรีธรรมราชเคยมาที่นี่กันบ้างไหมคะน้องๆทั้งสองคน
โอ้ยอย่าหันเยอะหนู
เคยไหม
เนี่ยไม่เห็นหน้าละไม่เห็น
เดี๋ยวปีกตีหน้าพิธีกร
ไรอันจะทำร้าย
ผมเพิ่งมาวันที่สี่พี่
อ๋อเคยมา
เพิ่งมาวันที่สี่ที่ผ่านมา
อ่า
ผมเคยมาอยู่ครับเคยมาอยู่
เคยมาใช่ไหมแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องก็เคยเจอน้องๆแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องถ่ายรูปกับแม่ๆก่อนนะคะเป็นถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูหันหลัง
ได้ฮะ
อ่า ระวังปีกบังนะคะระวังปีกบัง
เชิญมาด้านหน้าเลยนะครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางกว้างมากเลยฮะ
เส้นผ่าศูนย์กลางกว้างมากคือไรอันไม่สามารถจะหันแบบเร็วๆได้เพราะ
โอ้ย
ปีกตีหัวพี่แล้วครับน้อง เปียกปีกตีหัวพี่ฟอร์มละ
เตรียมเตรียม
เปียกละ
คุณพิธีกร
พิธีกรไปละเหมือนกันอ่ามองกล้องนะคะทุกคนใครอยากถ่ายรูปกับน้องนะคะ เขาเขาเอาแค่ภาพค่ะแม่ขาเสียงไม่เอานะคะ เอาแค่ภาพอ่ะส่งเสียงได้ส่งเสียงได้ ซึ่งถ่ายมาก็ทุกคนก็จะหน้ายิ้มกันหมด นี่น่ารักมากยิ้มกันจังเต้นกันสนั่นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการถ่ายรูปเดียวเราจะมีเกมเล็กๆน้อยๆมาร่วมเล่นกันกับน้องไรอันแล้วก็น้องฟอร์มนะคะจะเป็นเกมตอบคำถาม
เออ
อ่าเป็นตอบคำถามแบบว่าเรื่องแบบ top secret ของน้องๆทั้งสองคน วิธีการตอบนะคะยกมืออย่างรวดเร็วแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกว่าจะให้ใครตอบนะคะเอาเริ่มที่ฟอร์มก่อนละกันเริ่มที่ฟอร์มก่อนสองคำถามเดี๋ยวเราจะแจกอ่ะเดี๋ยวดูของก่อนนะคะของที่เราจะแจก
จ้ะ
เป็นเขาเรียกอะไรนะกางเกง ลิงสามไมใช่ไหม
โอ้
นี
อ๋อตัว่นี้เป้าแตกแล้วก็ปะให้แล้วนะฮะ
ฮะอ๋อไรอันเย็บเองเปล่าเย็บเองเลยนะคะ
ใช่ครับเย็บเองครับ
คำถามแรกนะคะถามว่าสีที่น้องฟอร์มชอบคือสีอะไร โอ้เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าฉันชอบสีอะไรนะคะสีอะไรให้ทายนะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามยกมือใครตอบได้คุณแม่คุณแม่เดี๋ยวไม้ที่ทีมงาน สีอะไรนะคะคุณแม่
ชมพูค่ะ
เฉลยค่ะสี
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ได้ครับแม่ อยากให้
ได้รับรางวัลไปเลย
ให้จบจบไป
อยากให้ อยากให้เห็น
โอเคโอเค
จริงๆอ่ะน้องอาจจะชอบสีอื่นแต่ว่าแม่ตอบมาขนาดนี้ใช่ก็ได้อ่ารับกางเกงไปเลยนะคะ
น่ารัก เชิญเลยครับคุณแม่ นี่
อีกหนึ่งคำถามให้คิดก่อน น้องฟอร์มเกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้โห
ขึ้นกี่ค่ำ
เยอะไปพี่
เดี๋ยวนับนะหนึ่งสองสามใครคะ
ยี่สิบสาม
เดี๋ยวก่อน คุณแม่ฝั่งนี้ได้ตอบก่อน ยี่สิบสามพฤษภาถูกไหมคะ
ถูกครับ
เย้เอารับรางวัลไปเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ต่อไป
เก่งมาก
มาที่ไรอันบ้าง
จ้ะ
บ้านเลขที่ไม่ใช่ละ
ตัวเองยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุกคามละค่ะ เหมือนกันสีที่น้องไรอันชอบคือสีอะไรเดี๋ยวให้นับก่อนอย่าเพิ่งยกเดี๋ยวก่อนให้นับก่อนนับก่อนเอามือลงเอามือลงเอามือลงก่อนเอามือลงหนึ่งสองสามยกค่ะ คุณพี่คนนี้ อาต่อ
สีชมพูค่ะสีอะไรนะคะ
ค่ะ
สีชมพูค่ะ
ถูกไหมคะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันนะน่ารักเหมือนพี่น่ารักฟองเลย
สีชมพู อันนี้
ตายแล้วถ้าเป็นผู้ชายสาย
เกิน
ไรอัน
หวาน
ให้ไรอันมอบเลยเป็นอะไรเอ่ยถุงผ้า
แต่คุณแม่จ๋า เป็น
ถุงผ้า
นะคะจาก
ถุง
ฮะ
ไรอันเอง
ผ้านะฮะคุณแม่
เอาไว้
พอดีเป็นผู้ชายสายหวานนะชอบ
อ่
ผู้ชายใส่
สี
า
บาตรชอบสีชมพูเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะคะน่ารักเชียว
เขียว
อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายเช่นเดียวกันน้องไรอันเกิดวันที่เท่าไหร่อย่าเพิ่งยกแม่เก็บเก็บมือก่อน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 นะคะนับหนึ่งสองสามเดียวค่ะ คุณแม่ข้างหลังนู่นเลยนู่น
ใครอะใครอะ
คุณแม่ก้มอยู่อ๋อ
เออให้เขาเถอะเต็มปอดขนาดนี้
อันนี้ยินดีด้วยนะคะได้รับถุงผ้าไปเลย
เออ ขอบคุณครับ
โอ้แสดงว่าทุกคนรู้ลึกรู้จริงนะรู้ด้วยว่าชอบสีอะไร
นะ ถ้าไม่รู้จะโกรธอะสิ
เนาะ ไม่รู้นี่งอนตายเลยนะถ้าไม่รู้อ่ะ
ถ้าถ้าไม่รู้จะโกรธอยู่
ไม่รู้นี่งอนตายเลยโอ้วันนี้ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากที่มามอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะคะเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานดีกว่าค่ะ
ครับส่วนตัวผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับซิทคอมอาจารย์คงครับทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงนะครับใครเหนื่อยจากงานก็มาผ่อนคลายคลายเครียดกันได้ครับผม
สนุกมาก
ครับของหนูใกล้ๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตครับ The Ryan Concert นะครับวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับใครอยากไปไปดูก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยครับผมฝากไว้ด้วยฮะ
เอ๊ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอัล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และน้องฟอร์มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังมีอีกนะคะวันนี้สนุกสนานช่วงแรกกันไปแล้วกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดเดี๋ยวเรามีศิลปินที่รอมาพบกับพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นวง